บทที่ สิบหก การอุทิศส่วนกุศลภายนอกภายใน มีบางท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายของหลวงปู่ ซึ่งท่านเมตตาทำเป็นปกติ จึงมีความหวังว่า เมื่อตนตาย หลวงปู่ท่านจะเมตตาให้บุญส่งวิญญาณ ส่งจิตไปสวรรค์ไปนิพพานได้ ด้วยตนเป็นผู้เข้าวัดทำทานและปรนนิบัติหลวงปู่มานาน หลวงปู่ท่านก็เมตตาเตือนว่า ถ้าข้าตายไปก่อน แล้วใครจะส่งบุญให้แกล่ะ ด้วยความไม่เข้าใจท่านผู้นั้นจึงมีคำตอบว่า ขอให้หลวงปู่อยู่ต่อไปนานๆ ให้พวกผมตายก่อน นี่เป็นจุดชวนคิดในคำเตือนของท่านที่บอกเป็นในว่า การไปสุคติหรือการหลุดพ้นนั้น ต้องปฏิบัติต้องสร้างด้วยตนเองเป็นสำคัญ มิใช่หวังพึ่งบุญพึ่งกุศลผู้อื่น การอาศัยผู้อื่นเมื่อตายแล้วนั้น เป็นเพียงส่วนน้อยที่อาจจะได้ อีกทั้งยังเป็นความไม่แน่นอนด้วย สู้ทำด้วยตัวเองไม่ได้ เป็นแง่ให้คิดว่า ต้องปฏิบัติตนให้มั่นใจในตนเองตั้งแต่ก่อนตาย เมื่อถึงเวลาจำต้องทิ้งขัน จะไม่ต้องมัวกังวลต่อภพชาติภายหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปฏิบัติให้รู้แจ้งในธรรมตั้งแต่ปัจจุบันชาตินี้เป็นดียิ่งทีเดียว จากหนังสือตามรอยธรรมย้ำรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม